ก่อนที่จะกล่าวถึงสุนทรพจน์นะครับที่พูดถึงเรื่องความสำคัญของวันชาติก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนั้นนะครับมีผู้กล่าวกันว่านะครับ คนที่กล่าวคนนี้ก็คือเป็นแกนนำสำคัญของคณะราษฎรเช่นเดียวกันคือคนที่ชื่อว่าพญาทรงสุรเดชเขาบอกว่านะครับในเครื่องหมายคำพูดเขาบอกว่าราษฎรไทยนะครับในช่วงก่อน สองสี่เจ็ดห้า นั้นมีมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง พญาทรงสุรเดชได้สรุปประโยคสั้นๆนะครับ ซึ่งไม่รู้จะตรงกับทุกวันนี้หรือเปล่าในเครื่องหมายคำพูดที่ว่า ในอดีตนั้นราษฎรไทยกลัวเจ้าและกลัวนายของเขาทั้งหมดยังกับหนูกลัวแมว นี่คือก่อน ยี่สิบสี่ มิถุนายนครับวันนี้จริงไหมครับ โอเคครับเมื่อเราได้เข้าใจนะครับถึงเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายนแล้วนะครับเราก็ลองมาฟังกันครับว่าสุนทรพจน์ของจอมพล ป.พิบูลสงครามซึ่งเป็นนายทหารที่มีบทบาทอย่างยิ่งในการปราบปรามกลุ่มอนุรักษ์นิยมได้ให้ความสำคัญกับวันนี้อย่างไรบ้างนะครับ จอมพล ป.ได้กล่าวสุนทรพจน์อันนี้นั้นในวิทยุกระจายเสียงนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ก็คือ เจ็ด ปีหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับเมื่อรัฐบาลสามารถปราบปรามนะครับกบฏบวรเดชลงในปี สองสี่เจ็ดหก และสามารถจัดการกับกลุ่มต่อต้านการเปลี่ยนแปลงการปกครองอีกหลายครั้งจนกระทั่งสามารถสถาปนาระบอบที่มั่นคงขึ้นได้นะครับเจ็ดปีหลังจากนั้นรัฐบาลคณะราษฎรก็ได้ประกาศให้วันนี้เป็นวันชาติ เขาได้กล่าวอะไรครับ เขาได้กล่าวว่าพี่น้องชาวไทยที่รักทั้งมวลข้าพเจ้าได้มีโอกาสมาปราศัยกับพี่น้องอีกวาระหนึ่ง ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีที่ได้มากล่าวปราศัยในวันสำคัญที่สุดของชาติคือวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนอันเป็นวันอภิรักขิตสมัยซึ่งชาวไทยทำการเฉลิมฉลองและสถาปนาขึ้นเป็นวันชาติในคราวแรก การพูดของข้าพเจ้าในคืนนี้นะครับ ข้าพเจ้าขอยึดหลักการเดิมนั้นก็แต่จะขยายให้เหมาะสมกับกาลเทศะมากยิ่งขึ้นคือจะถือว่าเป็นการพูดแทนพี่น้องชาวไทยทั้งหลายโดยตรง การพูดนี้จะสำเร็จเป็นผลที่พึงพอใจแก่ท่านทั้งและเกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็ขอจงได้พร้อมกันปิติยินดีเสมือนหนึ่งว่าท่านได้พูดเองถ้าคำพูดของข้าพเจ้าบังเอิญไปก่อให้เกิดความไม่พอใจแก่ผู้ใดก็ขอโปรดทราบไว้ว่าหาได้เกิดจากอกุศลเจตนาใดๆไม่ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า และวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนของปีต่อๆมาทุกๆปี พี่น้องชาวไทยทั้งหลายย่อม กำหนดและจดจำได้ดีว่าเป็นวันสำคัญยิ่งของชาติไทยในปัจจุบันสมัยเพราะวันนั้นเป็นวันที่ประชาชนคนไทยได้ร่วมแรงร่วมใจสมัครสมานเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองแผ่นดินและทำการอันประกอบด้วยความสามัคคีและพร้อมเพรียงกัน การเปลี่ยนแผ่นดินคราวนั้นจึงไม่ได้มีการเสียชีวิตของพี่น้องร่วมชาติเลย อาจกล่าวได้ว่านับตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นต้นมาเราได้ถือตามมติมหาชนมาตลอดไทยจึงอยู่ในระบอบการปกครองนั้น ระบอบใหม่ได้ดีผู้ใดฝ่าฝืนย่อมไม่มีความสำเร็จได้เลย ฉะนั้นจึงกล่าวได้อย่างเต็มปากว่า ยี่สิบสี่ มิถุนายนนั้นเป็นวันมงคลของชาติโดยแท้ เป็นวันบริสุทธิ์ซึ่งได้เริ่มต้นการปกครองใหม่ในระบอบประชาธิปไตยโดยมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายบังคับสูงสุดคือวันชาติอันเป็นวันต้องตามมติมหาชน การปกครองแผ่นดินที่มีรัฐธรรมนูญเป็นหลักบรรทัดฐานนั้นถ้าเราชาวไทยได้บำเพ็ญกรณียกิจเพื่อชาติเป็นส่วนรวม ทั่วถึงกันก็ย่อมจะเป็นการปกครองที่แน่นแฟ้นแน่นอนและมั่นคง รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของชาติซึ่งพลเมืองทุกคนจะต้องเคารพและปฏิบัติตามอยู่เสมอและรัฐธรรมนูญเป็นแนวทางในการบริหารราชการของประเทศโดยอาศัยมติมหาชนเป็นสำคัญ ตามระบอบรัฐธรรมนูญของเรานี้ผู้มาเป็นรัฐบาลทำการบริหารประเทศแทนพี่น้องชาวไทยทั้งหลายก็จะต้องเป็นราษฎรไทยนั่นเองและต้องทำงานเพื่อราษฎรเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรเป็นเบื้องหน้า รัฐบาลราษฎรชุดปัจจุบันนี้ได้ใช้ความพยายามอย่างสูงสุดในอันถือว่าเป็นคนของราษฎรและทำงานเพื่อราษฎรโดยเคร่งครัดเพราะตระหนักอยู่ดีว่าการทำอย่างอื่นใดย่อมไม่เป็นที่พึงปรารถนาทั้งในจุดประสงค์ของคณะ และในส่วนรวมของชาติด้วย ในสมัยก่อนเมืองเรามีพระมหากษัตริย์ทรงอำนาจเด็ดขาดเป็นสมบูรณาสิทธิราชย์แต่เพียงพระองค์เดียว ทรงบริหารราชการแผ่นดินแทนพี่น้องชาวไทยทั้งสิบสี่ล้านคน เมื่อพระมหากษัตริย์มีพระราชบัณฑูรสุวสิงหนาถประกาศสิทธิสั่งถ้อยคำใดออกมาถ้อยคำนั้นย่อมมีผลเป็นกฎหมายซึ่งพี่น้องชาวไทยทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามโดยฝ่าฝืนไม่ได้ ในกรณีที่มีบุคคลคนเดียวบริหารราชการส่วนใหญ่เป็นเช่นนี้จริงอยู่แม้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อื่นๆคอยรับสนองพระราชดำรัสปฏิบัติงานลดหลั่นกันลงไปก็ตาม แต่ก็ไม่ควรลืมว่าความพอพระราชฤทัยของกษัตริย์นั้นย่อมเป็นแนวทางปฏิบัติราชการที่สำคัญที่พึงจะดำเนินไปแต่บุคคลคนเดียวนั้นย่อมมีเจตนารมณ์ผันแปรไปตามกาลและอัธยาศัยเพราะฉะนั้นงานที่สำเร็จผลออกมาจากคนคนเดียวจึงมักเป็นงานที่เปรียบเสมือนไม่ได้มีอะไรกลั่นกรองให้ละเอียดสุขุม ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งความผิดพลาด อันอาจมีเกิดขึ้นได้บ่อยๆและการผิดพลาดในราชการทุกครั้งก็คือความหายนะล่มจมของชาติโดยตรงเว้นแต่จะเร็วหรือช้าเท่านั้น การปกครองโดยระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์เป็นของพ้นสมัยและไม่ชอบด้วยหลักนิยมเพราะไม่ใช่การปกครองที่อาศัยให้ประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยแก่ราษฎรโดยตรง เนื่องจากเหตุผลดังกล่าวมานี้นานาชาติทั่วโลกในรัฐปัจจุบันจึงยกเลิกการปกครองแบบนี้เสียสิ้น ชาติต่างๆที่บรรลุอารยธรรมแล้วนั้นพากันมองเห็นว่าการปกครองในแบบนี้ไม่สามารถนำความเจริญก้าวหน้าแท้จริงมาสู่ชาติในยุคปัจจุบันนี้ได้ นับภาษาอะไรแต่ฝรั่งชาวตะวันตกที่เจริญในสมัยนี้แม้จีนผู้เป็นเพื่อนบ้านของเราทางตะวันออกก็ยังได้เพิกถอนการปกครองแบบนั้นมาเสียก่อนเราเป็นเวลายาวนาน นี่นับว่าเป็นมติของโลก ไทยเราอยู่ในโลกเดียวกับบรรดาชาติอื่นๆทั้งปวงก็ย่อมต้องผันแปรตามเขาไปด้วย จึงนับได้ว่าการปกครองการปกครองของไทยเราในบัดนี้ได้ดำเนินไปตามมติมหาชนและมติของโลกอีกด้วย สมัยใดเรามีพระมหากษัตริย์ผู้ก่อผู้ประกอบไปด้วยปรีชาสามารถและบุญญาภินิหารสมัยนั้นประเทศไทยก็เจริญรุ่งเรืองไป แต่พอพระมหากษัตริย์นั้นสิ้นบุญ สิ้นบุญอับวาสนาลงไปแล้วประเทศก็เกิดความระส่ำระสายขึ้นทุกทีมีการแย่งราชสมบัติกันมีการกบฏกันภายในประเทศบางครั้งก็ถึงที่สุดด้วยการจลาจลฆ่าฟันกันเองเป็นบ้านแตกสาแหลกขาดวนไปวนมาอยู่เยี่ยงนี้ตลอดมาทั้งนี้ก็เพราะเหตุที่ราษฎรไม่มีโอกาสได้เข้าไปเกี่ยวข้องในการบริหารราชการแผ่นดินราษฎรไม่เคยชินต่อการปกครองตนเองในการปกครองแบบสมบูรณาสิทธิราชย์ ระบอบการปกครองแบบนี้นั้นจะใฝ่ฝันให้ประเทศไทยรอดจากการเป็นข้าเขาไม่ได้เลย ชาติของเรานั้นเล่า เราก็ค่อยๆเดินตาม กันมาตลอดเพิ่งจะหันเข้าหาการปกครองที่ระบอบที่โลกนิยมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า นี้เองที่เราต้องแยกออกมาเดินในวิถีใหม่นี้เสียก็โดยความเห็นชอบของพี่น้องชาวไทยต่างเห็นร่วมกันเอกฉันท์ว่าระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์นั้นจะก้าวหน้าต่อไปอีกไม่ได้แล้ว การที่ข้าพเจ้าได้ยกตัวอย่างมาเทียบกันเช่นนี้หาใช่ว่าจะเป็นเจตนาปรักปรำผู้กระทำการบริหารราชการแผ่นดินในสมัยนั้นก็หาไม่ได้ แต่ด้วยมีประสงค์จะให้พี่น้องชาวไทยได้เห็นว่าการปกครองในวิถีทางที่ไม่ถูกนั้นจะนำความเจริญรุ่งเรืองอันแท้จริงมาสู่ชาติไม่ได้เลย ฉะนั้นจึงขอให้พี่น้องชาวไทยทั้งหลายได้ตั้งอธิษฐานด้วยน้ำใจอันบริสุทธิ์ร่วมกับข้าพเจ้าในการสถาปนาระบอบการปกครองที่ได้ฟังความเห็นซึ่งกันและกันดุจพี่น้องร่วมสายโลหิตช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันผู้ใดได้ทุกข์ช่วยกันระงับทุกข์ผู้ใดได้สุขพยายามส่งเสริมสุขให้ทวียิ่งขึ้นต่อจากนี้ไปไทยก็จะมีโอกาสขยายตัวเป็นประเทศที่ใหญ่หลวงเพียบพร้อมไปด้วยความเจริญทัดเทียมประเทศอื่นในการการอนาคตอันใกล้นี้ ผลอันแท้จริงที่เกิดจากการปกครองระบอบนี้เป็นของสำคัญยิ่งกว่าความหวังที่จะเปลี่ยนการปกครองแต่เพียงอย่างเดียว และความสำคัญของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนก็อยู่ตรงที่ผลอันเป็นนี้โดยตรงคือความสำเร็จที่รัฐบาลสามารถอำนวยประโยชน์ให้ให้ประชาชนบังเกิดความสุขมีการครองชีพอย่างมั่นคงสมดังที่ตั้งเป้าหมายไว้ แต่ความเจริญของ ชาตินี้ต้องอาศัยความร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลกับราษฎร รัฐกับราษฎรต้องกอดคอก้าวกันไปพร้อมๆกัน ด้วยการที่ทุกคนเปลี่ยนความคิดเห็น เปลี่ยนตัวของท่านให้เป็นคนในระบอบใหม่ จึงจะบรรลุถึงที่หมายได้เร็ว ถ้าเป็นได้ดังนี้ยิ่งนานวันระบอบการปกครองของเราก็จะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นไปทุกขณะ พี่น้องทั้งหลายย่อมตระหนักดีอยู่แล้วว่าเพียงช่วงเวลาอันสั้นคือช่วงเวลาเจ็ดปีเต็มๆจนถึงวันนี้ทั้งทั้งที่เราต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานาประการอันเกิดจากคนส่วนน้อยผู้เห็นแก่ตัว แต่กิจการของเราก็ได้ก้าวหน้ามากขึ้น เราได้ปรับปรุงให้เกิดความก้าวหน้าทุกอย่างเมื่อได้นำสิ่งต่างๆที่ได้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงขึ้นมาในระยะเวลาเจ็ดปีนี้ไปเปรียบเทียบกับระยะเวลาที่ผ่านมาร่วมกันในสมัยราชาธิปไตยจะเห็นได้ว่าเราก้าวออกไปไกลจนแทบไม่น่าเชื่อและทั้งนี้ควรทราบว่าความเจริญก้าวหน้าของเราในเจ็ดปีนั้นไม่ได้เกิดจากตัวข้าพเจ้าไม่ได้เกิดจากคณะราษฎรและไม่ได้เกิดจากคณะรัฐมนตรีปัจจุบันแต่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องสิบสี่ล้านคนความเจริญเหล่านั้นจึงเป็นงานที่สำเร็จมาจากน้ำมือของท่านเป็นส่วนรวมของคณะไทยทั้งสิ้น พี่น้องที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้าได้พูดมาพอสมควรแก่กาลเวลาแล้ว รู้สึกได้ว่ารบกวนท่านได้ฟังคำปราศัยของข้าพเจ้ามานานนะครับข้าพเจ้าจึงขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งแต่ข้าพเจ้ารู้สึกสบายใจที่ได้มาปรับความเข้าใจแก่พวกท่านทั้งหลายได้ทบทวนกรณียกิจต่างๆที่ได้แสดงความหวังข้างหน้าโดยพร้อมมูลแล้ว จึงเป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องนำข้อความเหล่านี้ไปตรีตรองด้วยดีอาศัยไมตรีจิตเป็นที่ตั้งช่วยกันส่งเสริมประเทศชาติของเราให้ก้าวหน้าไปพร้อมกันเป็นเอกฉันท์ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศที่รักของเรานี้จะได้ถึงบรรลุถึงจุดที่หมายอันเป็นอุดมคติของเราในวันข้างหน้าคือความสุขสมบูรณ์แด่พี่น้องชาวไทยทั้งมวลสวัสดีแด่พี่น้องชาวไทยทั้งมวลก่อนที่จะจบสุนทรพจน์นะครับของจอมพลป.ซึ่งได้จบลงไปแล้วนั้นนะครับผมอยากจะได้พูดถึงข้อความเล็กน้อยเพื่อประกอบความเข้าใจนะครับของ สุนทรพจน์ของจอมพลป.ที่ได้กล่าวจบลงไปนั้นนะครับเราคงทราบดีนะครับว่าสุนทรพจน์นี้นั้นได้กล่าวหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองไปแล้วเจ็ดปีคือในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง แต่เราคงตระหนักดีนะครับว่าในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้เกิดการโต้การเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยกลุ่มอนุรักษ์นิยมก็คือสิ่งที่เราเรียกว่ากบฏบวรเดชนะครับซึ่งเป็นปฏิกิริยาของชนชั้นนำที่พยายามต่อต้านระบอบประชาธิปไตย รัฐบาลในช่วงหลังนะครับเหตุการณ์นั้นก็คือรัฐบาลคณะราษฎรได้ทำหนังสือเล่มหนึ่งออกมาแจกจ่ายประชาชนทั่วไปนะครับซึ่งเรียกว่าคู่มือพลเมืองพูดง่ายก็คือประชาชนหลัง สองสี่เจ็ดห้า นั้นได้ถูกยกสถานะจากราษฎรที่ต่ำต้อยมาเป็นพลเมืองรัฐบาลคณะราษฎรจึงได้แจกจ่ายคู่คู่มือพลเมืองและได้เรียกร้องให้พลเมืองทุกคนพิทักษ์ปกป้องประชาธิปไตยหลังจากที่เราได้เกิดเหตุการณ์กบฏบวรเดชก็คือพวกกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่จะพยายามหมุนระบอบกลับไปสู่ระบอบเก่า หนังสือคู่มือพลเมืองที่พิมพ์ในปี สองสี่เจ็ดเก้า ได้เรียกร้องให้ประชาชนนั้นพิทักษ์ระบอบประชาธิปไตยในเครื่องหมายคำพูดที่ว่า การปกครองระบอบรัฐธรรมนูญเป็นของการปกครองของใหม่ ยังมีผู้ไม่นิยมทำการขัดขวางมิให้ดำเนินไปโดยสะดวกอยู่เสมอ ต่อเมื่อใดพลเมืองได้รับการอบรมจนเคยชินกับรูปแบบการปกครองแล้วเมื่อนั้นศัตรูของรัฐธรรมนูญจะไม่สามารถขัดขวางได้ ฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่พลเมืองทุกคนที่ต้องร่วมมือร่วมใจกันสนับสนุนประคับประคองการปกครองระบอบรัฐธรรมนูญที่ให้สิทธิและยกฐานะของพวกเราให้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนให้มั่นคงถาวรตลอดไปปิดเครื่องหมายคำพูด ก่อนจะจบการกล่าวในวันนี้นะครับผมขอนำข้อความของจอมพลป.นะครับที่ได้กล่าวนะครับในช่วงปี สองสี่แปดสอง เช่นเดียวกันถึงภารกิจหน้าที่นะครับของประชาชนและรัฐบาลในการพิทักษ์ประชาธิปไตยเอาไว้นะครับในเครื่องหมายคำพูดว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้นใช่ว่าจะเปลี่ยนแต่ระบอบแล้วย่อมเป็นการพอแต่ยังต้องคอยควบคุมดูแลมิให้ระบอบนั้นถอยหลังกลับคืนสู่ที่เดิมอีก และในเครื่องหมายคำพูด ระบอบเก่าและระบอบใหม่นี้จะต้องรบกันไปอีกนานจนกว่าระบอบใดจะชนะ และผมก็คือจอมพลป.ขอยืนยันว่าในชั่วชีวิตของเราและบางทีลูกของเราด้วยเราจะต้องรบกันไปอีกและแย่งกันระหว่างระบอบเก่าและระบอบใหม่นี้สวัสดี